เอาล่ะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie กันอีกแล้วนะครับผม และคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่ 86 ถึง 92 นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปรับชมสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกนะครับผมได้จัดการกับคนเลวอย่างชินเทียนเฟิงได้สำเร็จพระเอกนั้นก็เดินทางกลับมาที่ตระกูลซูและเขาก็ได้พบกับผู้ติดตามทั้งสองคนอย่างเซียวหูและเท่าพิษหยานซึ่งเซียวหูนั้นก็ดูโตเป็นหนุ่มขึ้นมากและเมืองซูของพระเอกนะครับผมก็ปลอดภัยเป็นอย่างดีเพราะมีเจ้าเมืองกูและองครักษ์เก่งๆคอยดูแลเมืองให้จนเมืองของเขานั้นได้พัฒนากลายเป็นเมืองใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากได้ผลประโยชน์จากทรัพยากรของหุบเขาเฟิงซีที่มีสมุนไพรล้ำค่าอยู่ในนั้นมากมายและด้วยคำสั่งของพระเอกก็ทำให้เมืองของเขาทำรายได้จากมันได้หลายผลึกวิญญาณแต่ทว่าพระเอกก็คิดในใจนะครับผมว่าถึงเงินที่ได้มามันจะเยอะมากๆแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะนำไปซื้อศาสตราวุธระดับสูงเพื่อนำไปใช้ล้างแค้นจากนั้นพระเอกก็ไปปรึกษากับชินยูหยานซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปรุงยาเธอจึงบอกว่าสูตรยาวิเศษนี้ไม่ได้หาง่ายๆมันมาจาก5ตระกูลใหญ่ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้อาวุโสกูนั้นไม่ใช่คนร้ายแต่เพียงผู้เดียวแต่มันจะต้องมีสำนักหยุนเหมิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแถมยาตัวนี้ยังถูกแจกจ่ายไปให้กับจอมยุทธมากมายและถ้าพวกเขาขาดยาขึ้นมาก็จะต้องตายอย่างแน่นอนทำให้ตอนนี้สำนักหยุนเหมิงได้เข้าควบคุมจอมยุทธเป็นจำนวนมากและทำให้พวกเขามีอำนาจเป็นอย่างมากแถมยาตัวนี้นั้นมีฤทธิ์รุนแรงยากที่จะหายาต้านพิษของมันได้แต่พระเอกก็บอกนะครับว่าข้านั้นมีแผนรับมือเอาไว้อยู่แล้วและขอรบกวนชินยูยาและเสี่ยวหูให้ไปทำอะไรบางอย่างด้วยกันซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เต็มใจเป็นอย่างมากเพราะพระเอกเป็นผู้มีพระคุณกับทั้งสองคนนั่นเองและพระเอกก็บอกว่าเราจะไปกันที่หอการค้าหยุนเต็มในการประมูลที่นั่นเราจะทำให้หอการค้าแห่งนี้มีชื่อเสียงไปทั่วแคว้นในทุกๆปีงานประมูลใหญ่แบบนี้จะมีสมบัติแปลกๆมาจากทั่วทุกมุมโลกและสมาคมการค้าหลายแห่งก็จะลดราคากันแบบเต็มพิกัดเพื่อให้เหล่าจอมยุทธได้อุดหนุนกันอย่างเต็มที่และเมื่อพระเอกมาถึงนะครับโล่เลยนั้นก็ดูมีความสุขเป็นอย่างมากฉินยูหยานจึงบอกว่าซูชิงหยุนเจ้านี่ช่างดูเป็นพ่อของนางมาขึ้นทุกวันแล้วนะจากนั้นพ่อค้าคนหนึ่งก็บอกว่าข้ามีสมุนไพรระดับ5มาขายให้ในราคาพิเศษที่ลดราคาถึง 90% รวมแล้วราคาอยู่ที่ 4,000 ผลึกวิญญาณและของสิ่งนี้ก็มีชื่อเรียกว่าดอกบัวเหมันและชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหลัวเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของซุนเฉียนยูและยังเป็นเจ้าของร้านแห่งนี้อีกด้วยซึ่งพระเอกก็รู้มานะครับผมว่าตระกูลหลัวนั้นเป็นพันธมิตรกับตระกูลหยุนเหมิงผู้ชั่วร้ายพระเอกก็เลยบอกไปว่าพวกเจ้าทุกคนที่นี่ลองดูให้เต็มตาซะตรงรากของดอกบัวมีสีที่เหี่ยวเฉาเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีคุณภาพแต่มันยังปล่อยอากาศที่เป็นพิษอีกด้วยข้าเกรงว่าถ้าใครได้ของสิ่งนี้ไปทะเลปราณของผู้นั้นก็คงจะต้องแห้งเหี่ยวภายใน3วันอย่างแน่นอนทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าของมันคุณภาพไม่ดีแต่ก็ยังนำออกมาขายช่างเป็นร้านค้าที่เลวจริงๆนั่นจึงทำให้เหล่าลูกค้าทั้งหลายก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากหลัวก็เลยบอกว่าจะลดราคาเพิ่มให้เป็น 80 หรือ 90% ก็ได้แต่ทว่าลูกค้านะครับผมก็เดินหนีกันหมดจากนั้นโลเลยก็บอกว่าข้าอยากได้ดอกบัวอันนี้มากเพราะว่ามันสวยดีหลัวก็เลยมอบมันให้กับเธอแต่ทว่าในใจเขาก็คิดว่าเจ้าเด็กโลภมากดอกบัวนี้มันมีพิษถึงได้ไปก็มีแต่จะต้องตายและทันใดนั้นพระเอกก็บอกว่าเราก็แค่ดึงรากของมันออกแค่นี้ดอกบัวมันก็กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วแถมราคาของมันยังแพงมากอีกด้วยทำให้หลัวที่ได้เห็นนะครับก็ถึงกับตกใจว่าทำไมซูชิงหยุนถึงยังไม่ตายสักทีทั้งที่ถูกหมายหัวโดยตระกูลหยุนเหมิงและเขาก็โกรธมากที่พระเอกมาทำให้ลูกค้าหนีหมดหลัวก็เลยบอกว่าใครก็ตามที่จับมันมาให้ข้าได้ข้าจะมอบดอกบัวเหมันในสภาพสมบูรณ์ให้แบบฟรีๆไปเลยทำให้พระเอกนั้นถูกเข้ามาลุมซ้อมซึ่งพวกนักเลงนะครับก็ต่างพากันคิดว่าถึงพระเอกนั้นจะเป็นคนของสำนักใหญ่แต่ถ้าพวกเขาได้ของวิเศษระดับ5มาครอบครองก็จะทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นสุขสบายเป็นอย่างมากและจากนั้นสาวใช้ของซุนเฉียนยูก็มาแจ้งข่าวว่าพระเอกนั้นอยู่ที่นี่เธอจึงรีบออกมาดูด้วยความเป็นห่วงซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เข้าไปทำการซัดกับพวกนักเลงหน้าเงินด้วยวิชาดาบโกลาหลที่เขานั้นไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานซึ่งมันมีชื่อวิชาว่ามังกรวายุข้ามคลวนและนั่นก็ทำให้พวกกลุ่มนักเลงสยบลงแทบเท้าของพระเอกและหลัวก็ถึงกับต้องตะลึงในระดับพลังขนาดนี้และพ่อของเขานั้นก็ได้ออกมาขอโทษแทนลูกชายของเขาและขอให้พระเอกทำการไว้ชีวิตพระเอกจึงตอบข้าหวังว่าลูกชายของท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในครั้งนี้แล้วซึ่งซุนเฉียนยูนั้นเธอก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นว่าพระเอกนั้นยังมีชีวิตอยู่และพ่อของหลัวก็บอกว่าเราต้องติดต่อไปยังสำนักใหญ่ว่าซูชิงหยุนยังไม่ตายและเราต้องรีบสังหารมันให้ได้โดยเร็วที่สุดและฉากก็จะตัดมาที่หอประมูลอีกแห่งชายที่มีชื่อว่าโหตี้เจ้าเขานั่นเป็นถึงนายน้อยแห่งตระกูลเจ้าและเป็นศิษย์ผู้เก่งกาจของสำนักหยุนเหมิงและเขาก็ดูมีชีวิตที่สุขสบายมากๆเพราะได้ทำการหลอกขายของวิเศษเป็นจำนวนมากและชายที่ชื่อซุนจี ผู้ซึ่งเป็นนายน้อยของตระกูลซุนแถมยังเป็นศิษย์หลักของสำนักยุนเหมิงก็ได้บอกกับโหตี้เจ้าว่าเจ้าอย่าได้ดูถูกสมบัติวิเศษของผู้อื่นจะดีกว่าศาสตราวุธที่วิเศษและแข็งแกร่งที่สุดก็มีเพียงแค่ระดับราชันเท่านั้นแถมมันยังมีเพียงแค่2ชิ้นในแคว้นเมคาแห่งนี้และพวกมันทั้งสองก็ถูกปกครองโดยสำนักหลินเซียงและสำนักยุนเหมิงและหลัวเฉิงซี่ก็บอกกับสองคนนี้ว่านี่พวกเจ้าได้ฟังที่ข้าเล่าไหมเจ้าซูชิงหยุนมันยังไม่ตายโหตี้เจ้าจึงตอบเจ้าซูชิงหยุนสินะข้าเคยเกือบสังหารมันได้ในป่าหมอกแต่ก็มีสาวงามดันมาช่วยมันเอาไว้จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งซึ่งเขานั้นก็เป็นถึงลูกชายของเจ้าสำนักยุนเหมิงและเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงข้าได้ยืมอาวุธระดับราชันมาจากท่านพ่อแล้วถึงซูชิงหยุนมันจะแข็งแกร่งมากแต่ทว่ามันไม่มีทางเอาชนะพวกเราได้ในตอนนี้ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกนะครับผมจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่เยอะแยะมากมายจากนั้นของที่ถูกประมูลเป็นชิ้นต่อไปมันเป็นของวิเศษที่ได้หายไปนานแสนนานจากนิกายสวรรค์ผนังของมันนั้นเต็มไปด้วยพลังลึกลับแห่งโลกและสวรรค์และถึงแม้ว่าผู้ที่ได้ครอบครองมันจะเป็นนักปรุงยาระดับต่ำแต่ถ้าได้ใช้มันแล้วก็จะสามารถปรุงยาวิเศษขั้นสูงได้แบบสบายๆและของสิ่งนั้นก็มีชื่อเรียกว่าเตาหลอมนภาซึ่งนั่นก็ทำให้เหล่าลูกค้าก็ถึงกับอึ้งตาค้างในสรรพคุณของมันและทุกคนนะครับก็ต่างพากันอยากได้และชินยูหยานก็บอกกับพระเอกว่าในฐานะนักปรุงยาข้าไม่เคยเห็นของลึกลับเช่นนี้และข้าคิดว่าพลังของมันนั้นยากเกินไปที่คนธรรมดาจะสามารถใช้มันได้ซึ่งพระเอกนะครับก็บอกว่าแต่ทว่าข้ารู้จักกับพลังของมันเป็นอย่างดีและข้าอยากได้มันมากเพื่อเอาไว้ทำยาถอนพิษและใช้มันเพื่อรักษาจอมยุทธมากมายที่ถูกวางยาและควบคุมโดยสำนักใหญ่ทั้งห้าและจากนั้นพ่อของหลัวเฉิงซี่ก็ทำการประมูลในราคา 8,000 ผลึกซึ่งถือว่าสูงมากๆแต่เขาก็คิดว่าชื่อเสียงของร้านค้าของเขาเพิ่งจะเสียไปหากได้เตาหลอมนี้มาก็จะเป็นการทำให้ชื่อเสียงแย่ๆนั้นหายไปจนหมดซึ่งเหล่าลูกค้าก็ต่างพากันประมูลแข่งโดยราคาที่สูงขึ้นแต่พ่อของหลัวนั้นก็ได้ให้ราคาที่สูงถึง 20,000 ผลึกนั่นจึงทำให้ทุกคนนั้นไม่กล้าสู้ราคาและเขาก็บอกทุกคนว่าอย่าโกรธเคืองข้าเลยให้ข้าได้ซื้อของวิเศษนี้ด้วยเถิดและข้าจะตอบแทนทุกคนด้วยการลดราคาของในร้านค่า 50% ทำให้ลูกค้าทุกคนนะครับผมยอมหลีกทางให้ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแผนของเขาเพราะเขาได้คิดเอาไว้แล้วว่าจะนำของมาหลอกขายผู้คนและทำกำไรได้อย่างมหาศาลแต่ทว่าทันใดนั้นพระเอกก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าท่านนี่ช่างเป็นคนที่ฉลาดเสียจริงได้ทั้งสมบัติวิเศษแถมยังได้โปรโมทร้านค้าตัวเองอีกแต่ร้านของท่านเพิ่งนำดอกบัวคุณภาพแย่มาขายไม่ใช่หรือยังไง จะว่าไปแล้วมีสิ่งใดที่รับประกันว่าท่านจะใช้เตาหลอมไปในทางที่ดีกันนะทำให้เหล่าลูกค้าคนอื่นนะครับเริ่มเกิดความลังเลที่จะล้มเลิกการประมูลเตาหลอมพ่อหลัวก็เลยบอกว่าเป็นแกอีกแล้วซูชิงหยุนข้าไม่ได้ทำอะไรให้แต่ทำไมถึงชอบมาขัดขวางข้าพระเอกจึงตอบข้าก็แค่ไม่อยากให้มีคนถูกท่านหลอกอีกแล้วและอีกอย่างข้าไปขัดขวางท่านตอนไหนกันเพราะข้ามาที่นี่ก็เพื่อประมูลเหมือนกันและราคาที่ข้าจะจ่ายก็คือ 25,000 ผลึกซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเงียบกันไปหมดเพราะมันเป็นราคาที่มหาศาลมากๆและพ่อของหลวนนะครับก็คิดในใจว่าเจ้าเด็กอวดดีถ้าไม่ติดว่าเจ้าเป็นคนของสำนักหลินเซียงข้าก็คงหาคนมาสังหารเจ้าไปแล้วและจากนั้นพวกคนจากสำนักยุนเหมิงก็บอกว่าท่านลุงหลัวพวกเราจะช่วยท่านจ่ายเพื่อซื้อเตาหลอมเองเห็นแก่ว่าท่านเคยช่วยเหลือสำนักยุนเหมิงไว้มากมายและพ่อของหลัวนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากเขาก็เลยบอกว่าขอบคุณคุณชายทั้งหลายมากงั้นเรามาเริ่มการประมูลต่อได้เลยข้าให้ราคา 30,000 ผลึกซึ่งพระเอกนั้นก็ให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆและทั้งสองคนก็ผลัดกันประมูลจนราคาของเตาหลอมนั้นสูงถึง 100,000 ผลึกวิญญาณทำให้เหล่าคนดูก็ถึงกับยืนอึ้งและพากันบอกนะครับว่านี่มันไม่ใช่การประมูลอีกต่อไปแล้วนี่มันคือสงครามชัดๆจากนั้นพ่อของหลัวและคนจากสำนักยุนเหมิงก็ถึงกับยืนขาสั่นเพราะราคา 100,000 ผลึกมันสูงมากซะจนพวกเขาจ่ายไม่ไหวและพระเอกก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆเขาจึงบอกไปว่าท่านหลัวท่านควรคิดให้ดีๆหน่อยนะชื่อเสียงร้านท่านหมดไปแล้วหากพลาดของสิ่งนี้ไปก็คงจะหมดหนทางในการทำมาหากินเป็นแน่และเมื่อลุงหลัวได้ยินดังนั้นก็เลยพูดออกมาแบบไม่ทันคิดนะครับว่าเจ้าเด็กอวดดีเจ้าท้าข้าเองนะงั้นข้าให้200,000มาดูกันซิว่าเจ้าซูชิงหยุนจะมาเทียบชั้นกับคนอย่างข้าได้เช่นไรพระเอกก็เลยบอกว่าเฮ้อก็จริงของท่านงั้นข้ายอมแพ้เตาหลอมนี้เป็นของท่านแล้วซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เป็นแผนของพระเอกจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากได้เตาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะราคามันสูงเกินไปแต่เขาจะหลอกให้ลุงหลัวเสียเงินซื้อเตาในราคาที่สูงที่สุดจนหมดเนื้อหมดตัวต่างหากและลุงหลัวนั้นก็ถึงกับเข้าสุดและได้รู้ตัวแล้วว่าติดกับของพระเอกเพราะเงิน 200,000 ผลึกมันสามารถนำไปซื้อของระดับศักดิ์สิทธิ์ที่ดีกว่านี้หลายเท่าตัวได้และจากนั้นก็มีข่าวแจ้งมากับพวกคนร้ายว่าร้านของพวกเขายอดขายตกลงเป็นอย่างมากเนื่องจากชอบนำของไม่ดีมาขายแถมยังมีร้านใหม่เปิดขึ้นมาแข่งอีกต่างหากคุณภาพยาก็ดีมากแถมยังขายถูกซึ่งนั่นก็เป็นร้านของพระเอกนั่นเองและพระเอกนะครับก็บอกกับเพื่อนๆว่าอย่างน้อยพวกเราก็ขัดขวางแผนการของพวกมันไปได้ระดับหนึ่งและลูกเจ้าสำนักก็ได้แต่คิดในใจว่า ร้านค้าใหญ่ทั้ง5ของเมืองแห่งนี้ยังเดินตามเกมของเจ้าไม่ทันข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆเจ้าซูชิงหยุนและหูตี้เจ้าก็โมโหเป็นอย่างมากที่การค้าของพวกเขาต้องสะดุดลงอย่างรวดเร็วและเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปประมูลแข่งกับเจ้าซูชิงหยุนเองซึ่งซุนจี้ก็บอกว่าเจ้าโง่หรือเปล่าที่จะไปประมูลแข่งเจ้าคิดว่าเทียบชั้นกับมันได้แล้วอย่างนั้นหรอโหตี้เจ้าก็เลยบอกว่าเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นศิษย์พี่แล้วข้าจะต้องก้มหัวให้อย่างนั้นหรือคนอย่างข้าไม่เกรงกลัวมันหรอกและเจ้าเองก็อย่าพยองให้มันมากและลูกของเจ้าสำนักก็บอกกับทั้งสองว่าพวกเจ้าน่ะเลิกทะเลาะกันได้แล้วครั้งนี้ให้ปล่อยมันไปก่อนและเมื่อถึงเวลาเราจะได้เห็นดีกันเจ้าซูชิงหยุนและจากนั้นพ่อของหลัวนะครับก็ได้แอบหนีไปเนื่องจากเขาจ่ายเงินซื้อเตาหลอมไม่ไหวเพราะฉะนั้นตามกฎของหอประมูลพระเอกก็จะได้เตาไปในราคาที่ประมูลไว้ซึ่งนั่นก็คือ 100,000 ซึ่งพระเอกนะครับก็บอกไปว่าแต่ข้ามีแค่ 25,000 เองผู้ดูแลก็เลยบอกว่าจะน้อยเกินไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้น 25,000 ก็ถือว่าเป็นเงินที่สูงที่สุดที่มีคนประมูลมาทำให้พระเอกนั้นได้เตาหลอมไปในราคาเพียงแค่ 25,000 และของชิ้นต่อไปก็มีชื่อว่าสมุนไพรวิญญาณหญ้าอ่อนนภาและถึงมันจะเป็นสมุนไพรระดับ 4 แต่ทว่ามันก็มีพลังที่บริสุทธิ์เป็นอย่างมากและสามารถใช้รักษาอาการภายในได้เป็นอย่างดีอีกด้วยซึ่งพระเอกนั้นก็อยากได้มันมากๆและพระเอกก็มั่นใจมากนะครับว่าของสิ่งนี้ไม่มีใครอยากได้มันเพราะมันเป็นของที่ใช้ยากมากๆแต่ทันใดนั้นก็มีผู้ที่มาร่วมประมูลซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและคิดในใจว่าคนที่มาประมูลอาจจะเป็นชายผู้นั้นก็ได้และชายปริศนานะครับจู่ๆก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับพระเอกก็เลยบอกกับโลเหลยและชินยูยานว่าพวกเจ้าจงกลับไปที่เมืองเสียก่อนและต้องเข้าไปทางประตูหลังมันจะปลอดภัยกว่าและจากนั้นพระเอกก็รีบวิ่งตามไปและบอกกับชายปริศนานะครับว่าเป็นท่านจริงๆด้วยข้าเคยได้ยินเรื่องราวของท่านมามากมายชายผู้ที่สามารถเอาชนะนภาอสนิบาตได้และยังเป็นถึงปรมาจารย์คนแรกและเป็นผู้คิดค้นวิชาศักดิ์สิทธิ์วายุอัสนีข้าอยากจะเห็นจริงๆว่าคำล่ำลือนั้นมันเป็นจริงหรือไม่ชายปริศนานะครับผมก็เลยบอกว่าจริงหรือแต่ข้าว่าเจ้าน่ะจำคนผิดแล้วข้าเป็นเพียงชายธรรมดาที่รอความตายไปวันๆก็เท่านั้นพระเอกนะครับก็เลยเรียกชื่อของเขาหลินเทียนซงผู้เบิกจิตอสูรวิญญาณแห่งพญาอินทรีท่านไม่เคยเข้าร่วมสำนักไหนและทุกวิชาที่ท่านสามารถใช้ได้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาที่ท่านคิดค้นขึ้นเองไม่มีใครรู้ว่าท่านได้บรรลุเข้าสู่ระดับนิพพานไปแล้วผู้คนที่ตามหาตัวท่านก็ต่างถอดใจเพราะคิดว่าท่านตายไปแล้วและท่านก็ได้หายตัวไปเป็นเวลาถึง30 ปีเพราะผู้ใดก็ตามที่บรรลุสู่นิพพานได้จะทำให้เกิดฟ้าดินแปรปรวนแม้ว่าท่านจะแข็งแกร่งแต่ทว่าร่างกายก็ทนกับความเจ็บปวดเช่นนี้ไม่ไหว ท่านก็เลยอยากได้สมุนไพรวิญญาณข้าพูดถูกต้องใช่ไหมชายปริศนาจึงบอกกับพระเอกว่าเจ้าต้องการอะไรกันแน่พระเอกจึงตอบมาเป็นพวกพ้องกับข้าสิแล้วข้าสัญญาจะรักษาอาการบาดเจ็บให้ท่านและทันใดนั้นชายปริศนาก็ได้ทำการระเบิดพลังอันมหาศาลออกมาเพื่อเตือนพระเอกว่าอย่ามาล้อเล่นกับคนอย่างข้าพระเอกนะครับจึงตอบว่าท่านจะปกปิดตัวตนไปอีกนานแค่ไหนกันตลอดชีวิตของท่านเลยหรือยังไงและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดาบวิญญาณราชันตอนที่ 86-92 นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม